สวัสดีครับ ผมดลชนะสอนกาลวงศ์ผู้เชี่ยวชาญผลิตภัณฑ์ ฟอร์ด วี พี Auto เพชรเกษม 77 ครับสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปที่ สาม นะครับสำหรับการใช้งาน รถ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max ซึ่งคลิปนี้เราจะพูดในเรื่องของระบบความปลอดภัยที่มีใน Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้กันครับ ติดตามมาเลยครับ ในเรื่องของระบบความปลอดภัยใน Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้นะครับ เรามาดูในระบบแรกก็คือจะเป็นเรื่องของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี แล้วก็ บี เอ ในส่วนของ เอ บี เอส จะทำงานก็ต่อเมื่อเกิดการเบรกแบบกระทันหันอย่างรุนแรง ระบบนี้จะช่วยป้องกันล้อล็อก และก็ยังสามารถหักหลบในขณะเบรกได้อีกด้วยนะครับ ในระบบที่สองก็จะเป็น อี บี ดี ระบบกระจายแรงเบรก ตัวนี้จะช่วย balance แรงเบรกให้แต่ละล้อมีความสมดุลกัน และช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถ control รถได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ในระบบที่สามก็จะเป็นระบบ บี เอ ก็คือเสริมแรงเบรก ตัวนี้จะช่วยเสริมแรงเบรกให้ทั้งระบบ เอ บี เอส และก็ อี บี ดี ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นครับ ตามต่อในระบบต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบ traction control นะครับ ป้องกันล้อหมุนฟรี ระบบ อี เอส พี ช่วยควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบ อาร์ โอ เอ็ม ก็คือระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ในระบบ traction control นะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันไม่ให้ล้อเกิดการหมุนฟรี ในขณะที่เราเหยียบคันเร่งแรงเกินไป หรือพื้นมีความลื่น ระบบนี้จะช่วยควบคุมแรงบิดให้มีความเหมาะสมกับการใช้งาน ในระบบที่สองนะครับ ก็จะเป็นระบบ อี เอส พี ตัวนี้ควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว ในกรณีที่รถเกิดอาการท้ายปัดหรือหน้าปัด ตัวนี้จะส่งสัญญาณไปให้ระบบ เอ บี เอส อี บี ดี และก็ บี เอ ทำงานควบคู่กัน ทำให้รถควบคุมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนต่อมาในระบบ อาร์ โอ เอ็ม ตัวนี้จะเป็นระบบป้องกันการพลิกคว่ำ ในขณะที่รถเกิดการเอียงหรือมีความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำ ไม่ว่าจะเป็นการหักหลบหรือการเลี้ยวแรงๆ ตัวนี้ก็จะช่วยให้รถเนี่ยมีการทรงตัวที่ดีมากยิ่งขึ้น และลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำครับ ตามต่อกันมาในระบบความปลอดภัยที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นระบบ เอช แอล เอ Hill Launch Assist ระบบ เอช ดี ซี Hill Descent Control แล้วก็จะมีเรื่องของถุงลมนิรภัยโครงสร้างตัวถังนะครับ เรามาดูตัวแรกกันครับ ในระบบ เอช แอล เอ หรือ Hill Launch Assist ตัวนี้จะช่วยเรื่องการออกตัวในทางลาดชัน ในขณะที่ผู้ขับขี่อยู่ในทางลาดชัน รถจะเบรกให้อยู่ด้วยกันประมาณ สาม วินาที ช่วยให้เราเนี่ยออกตัวได้อย่างไหลลื่น และไม่ไหลไปชนคันด้านหลังด้วยครับ ตัวต่อมานะครับจะเป็น Hill Descent Control หรือ เอช ดี ซี ตัวนี้จะช่วยในการลงทางลาดชัน ในพื้นที่ที่ชันมากๆ ผู้ขับขี่ไม่สามารถที่จะควบคุมได้ด้วยตนเอง ระบบนี้จะควบคุมเรื่องของกำลังเครื่องยนต์ แล้วก็การชะลอเบรกลงจากเขา ผู้ขับขี่ทำหน้าที่แค่ควบคุมพวงมาลัยเท่านั้นเองครับ ตามต่อมาในระบบ Airbag หรือถุงลมนิรภัย Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าทำงานได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับ ต่อมาเลยที่พลาดไม่ได้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างตัวถังแบบ ยู ซี บอ เสริมความแข็งแกร่งให้กับ Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้เป็นอย่างดี ด้วยการป้องกันการฉีกขาดและยังผ่านมาตรฐาน Euro เอ็น แคป ถึง ห้า ดาวเลยทีเดียวครับ ปลอดภัยแน่นอนถ้าคุณได้ขับ Ford เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ครับ จบกันไปแล้วครับสำหรับเรื่องของระบบความปลอดภัยใน Ford Ranger เอฟ เอ็กซ์ โฟร์ Max คันนี้ ถือว่ามั่นใจในการใช้งานเลยทีเดียวครับสำหรับใน อี พี ที่สี่ นะครับ เราจะมาพูดถึงการตั้งค่าหน้าจอหน้าปัด แล้วก็ระบบต่างๆภายในรถกันครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ